สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูปรียารัฐบุญรักษ์นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ พบกันในวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนเรามาดูพัฒนาการในสมัยปฏิรูปประเทศพุทธศักราช 2394 ถึงพุทธศักราช 2475 นะคะ ด้านการเมืองการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนแปลงการปกครองหลายอย่าง เช่น ทรงอนุญาตให้ราษฎรเข้าเฝ้ารับเสด็จ ทรงอนุญาตให้ราษฎรมองพระพักตร์พระเจ้าแผ่นดิน ทรงให้ราษฎรถวายฎีกาแก่พระเจ้าแผ่นดินได้โดยตรงเป็นต้นนะคะ ส่วนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินโดยรวมอำนาจการปกครองหัวเมืองเข้าสู่ศูนย์กลาง แบ่งงานออกเป็นกระทรวงและกรม ส่วนภูมิภาคได้จัดระบบการปกครองเป็นมณฑลเทศาภิบาล โดยรวมเมืองต่างๆหลายเมืองเข้าเป็นมณฑล แต่ละเมืองแบ่งการปกครองเป็นระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้านค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูแผนผังการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ มีพระมหากษัตริย์ การปกครองส่วนกลาง การปกครองส่วนภูมิภาค การปกครองส่วนกลางก็แบ่งเป็นกระทรวงและกรมนะคะ ส่วนการปกครองส่วนภูมิภาคก็เป็นมณฑลเทศาภิบาล เมือง อำเภอ ตำบล และก็หมู่บ้านค่ะ เลิกสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกันบางชาติได้ และมีการเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยเพิ่มมากขึ้น รัชกาลที่ 6 จึงทรงตั้งเมืองจำลองเรียกว่าดุสิตธานี เพื่อทดลองการปกครองระบอบประชาธิปไตยในหมู่ข้าราชการ ในสมัยรัชกาลที่ 7 มีคณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ค่ะ ด้านเศรษฐกิจมีการทำสนธิสัญญาการค้าขาย และราชไมตรีกับต่างชาติในสมัยรัชกาลที่ 4 ทำให้เศรษฐกิจไทยมีการเปลี่ยนแปลงชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายมากขึ้น ทำให้ต้องมีการปรับปรุงระบบเงินตราโดยใช้เงินเหรียญแทนเงินพดด้วงแบบเก่า ข้าวกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งของไทย จึงเกิดการขยายที่ดินเพื่อใช้ทำนามากขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 ทรงปฏิรูปการคลังโดยการตั้งหอ รับ รัชดากรพิพัฒน์ เพื่อรวบรวมเงินและแผ่น รวบรวมเงินแผ่นดินให้อยู่ในที่เดียวกัน จัดทำงบประมาณแผ่นดินและตั้งกรมพระคลังมหาสมบัติ ต่อมาคือกระทรวงการคลัง เพื่อดูแลเรื่องการคลังของชาติและมีการใช้ธนบัตรเป็นครั้งแรก ด้านการพัฒนาเส้นทางคมนาคมมีการสร้างทางรถไฟไปยังหัวเมืองสำคัญสำคัญทำให้การขนส่งสินค้ารวดเร็วขึ้น เศรษฐกิจขยายตัวขึ้น ด้านการธนาคารเมื่อปีพุทธศักราช 2447 ทั้งเจ้านายและ เอกชนได้ ลงทุนจัดตั้งธนาคารเรียก บุคลาม หรือบุครับ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท แบงก์สยามกัมมาจล ทุนจำกัด ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ถึงปัจจุบัน
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคแห่งการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศสและอังกฤษ ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านของไทยต้องตกเป็นอาณานิคมของประเทศทั้งสอง ส่วนประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มิได้เป็นอาณานิคมของชาติใด ประเทศมหาอำนาจต่างๆ จึงแข่งขันกันเข้ามามีอิทธิพลเหนือประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงเร่งพัฒนาประเทศให้มีความเจริญในด้านต่างๆ อย่างรวดเร็ว และศึกษาเกี่ยวกับชาติตะวันตก อันจะทำให้การเจรจากับประเทศเหล่านั้นดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีแนวความคิดที่มีประโยชน์ต่อการปกครองอย่างยิ่งสองประการคือ 1. การศึกษาภาษาต่างประเทศ พระองค์ทรงศึกษาภาษาอังกฤษอย่างจริงจัง เพื่อจะได้ใช้เจรจากับประเทศมหาอำนาจ กับส่งเสริมให้ข้าราชการได้ศึกษาหาความรู้จะได้ไม่เสียเปรียบชาวต่างชาติ 2. การบริหารราชการแผ่นดิน พระองค์ทรงจ้างผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศมาช่วยราชการด้านต่างๆ เช่น ครูฝึกทหาร ครูสอนภาษาอังกฤษ เป็นต้น เพื่อพัฒนาให้ประเทศไทยมีความเจริญในด้านต่างๆ ขณะเดียวกันก็ฝึกให้ข้าราชการไทยได้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติราชการต่อไปด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีแนวความคิดในการปฏิรูปการปกครองอยู่ 3 ประการคือ 1. การรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางมากขึ้น ทั้งนี้เพื่อมิให้ชาติตะวันตกอ้างเอาดินแดนไปยึดครองอีก ถ้าอำนาจของรัฐบาลกลางแผ่ไปถึงอาณาเขตใดก็เป็นการยืนยันว่าเป็นอาณาเขตของประเทศไทย 2. การศาลและกฎหมายที่มีมาตรฐาน ประเทศอาณานิคมอ้างว่าศาลไทยไม่มีคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐาน รัชกาลที่ 5 จึงทรงพระราชดำริที่จะปรับปรุงการศาลยุติธรรมและกฎหมายไทยให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้น 3. การพัฒนาประเทศ พระองค์ทรงริเริ่มนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพื่อใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่น สร้างถนน ขุดคูคลอง จัดให้มีการปกครองไฟฟ้า ไปรษณีย์ โทรเลข รถไฟ เป็นต้น การปฏิรูปการปกครองของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ก่อให้เกิดการจัดระเบียบการปกครองที่สำคัญ จำแนกได้ 3 ส่วนคือ 1. การปกครองส่วนกลาง ทรงยกเลิกตำแหน่งอัครเสนาบดี 2 ตำแหน่ง คือ สมุหกลาโหม และสมุหนายก รวมทั้งจตุสดม
เมื่อในปี พุทธศักราช 2435 แบ่งการบริหารราชการออกเป็นกระทรวงตามแบบอารยประเทศ และให้มีเสนาบดีเป็นผู้ว่าการแต่ละกระทรวง กระทรวงที่ตั้งขึ้นมีทั้งหมด 12 กระทรวง คือ 1. กระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบหัวเมืองฝ่ายเหนือและเมืองลาว
2 กระทรวงกลาโหม รับผิดชอบหัวเมืองฝ่ายใต้ หัวเมืองฝ่ายตะวันออก ตะวันตก และเมืองมลายู 3 กระทรวงต่างประเทศ รับผิดชอบเกี่ยวกับการต่างประเทศ 4 กระทรวงวัง รับผิดชอบเกี่ยวกับการกิจการในพระราชวัง
5. เมืองหรือนครบาล รับผิดชอบเกี่ยวกับการตำรวจและราชทัณฑ์
6 เกษตราธิการ รับผิดชอบเกี่ยวกับการเพาะปลูก เหมืองแร่ ป่าไม้ 7 กระทรวงการคลัง รับผิดชอบเกี่ยวกับภาษีอากรและงบประมาณแผ่นดิน 8 กระทรวงยุติธรรม รับผิดชอบเกี่ยวกับการชำระคดีและการศาล 9 กระทรวงยุทธนาธิการ รับผิดชอบเกี่ยวกับการทหาร 10 กระทรวงธรรมการ รับผิดชอบเกี่ยวกับการศึกษา การสาธารณสุขและสงฆ์ 11 กระทรวงโยธาธิการ รับผิดชอบเกี่ยวกับการก่อสร้างถนน คลอง การช่าง ไปรษณีย์โทรเลข และรถไฟ 12 กระทรวงมูลธาธิการ รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาตราแผ่นดินและงานระเบียบสารบรรณ
ภายหลังได้ยุบกระทรวงยุทธนาธิการไปรวมกับกระทรวงกลาโหม
ภายหลังได้ยุบกระทรวงมุรธาธิการไปรวมกับกระทรวงวัง คงเหลือเพียงแค่ 10 กระทรวง
เสนาบดีทุกกระทรวงมีฐานะเท่าเทียมกัน และประชุมร่วมกันเป็นเสนาบดีสภา ทำหน้าที่ปรึกษาและช่วยบริหารราชการแผ่นดินตามที่พระมหากษัตริย์ทรงมอบหมาย เพราะอำนาจสูงสุดเด็ดขาดเป็นของพระมหากษัตริย์ ตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงแต่งตั้งสภาที่ปรึกษาในพระองค์ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นรัฐมนตรีสภา ประกอบด้วยเสนาบดีหรือผู้แทน กับผู้ที่โปรดเกล้าแต่งตั้งรวมกันไม่น้อยกว่า 12 คน จุดประสงค์ เพื่อให้เป็นที่ปรึกษาและคอยทัดทานอำนาจพระมหากษัตริย์ แต่การปฏิบัติหน้าที่ของสภาดังกล่าวไม่ได้บรรลุจุดประสงค์ที่ทรงหวังไว้ เพราะสมาชิกส่วนใหญ่ไม่กล้าโต้แย้งพระราชดำริ คณะที่ปรึกษาส่วนใหญ่มักพอใจที่จะปฏิบัติตามมากกว่าที่จะแสดงความคิดเห็น นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงแต่งตั้งองคมนตรีสภาขึ้นอีก ประกอบด้วยสมาชิกเมื่อแรกตั้งถึง 49 คน มีทั้งสามัญชน ตั้งแต่ชั้นหลวงถึงเจ้าพระยา และพระราชวงศ์ องคมนตรีสภานี้อยู่ในฐานะรองจากรัฐมนตรีสภา 2. การปกครองส่วนภูมิภาค พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้ยกเลิกการปกครองส่วนหัวเมือง และให้เปลี่ยนเป็นการปกครองส่วนภูมิภาคโดยโปรดเกล้า ให้ตราพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ ร.ศ. 116 ขึ้น เพื่อจัดการปกครองเป็นมณฑล เมือง อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ดังนี้ มณฑลเทศาภิบาล ประกอบด้วยเมืองตั้งแต่สองเมืองขึ้นไป มีสมุหเทศาภิบาล ที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งไปปกครองดูแลต่างพระเนตรพระกรรณ สอง เมือง ประกอบด้วยอำเภอหลายอำเภอ มีผู้ว่าราชการเมืองเป็นผู้รับผิดชอบ ขึ้นตรงต่อข้าหลวงเทศาภิบาล สาม อำเภอ ประกอบด้วยท้องที่หลาย ๆ ตำบล มีนายอำเภอเป็นผู้รับผิดชอบ สี่ ตำบล ประกอบด้วยท้องที่ 10 ถึง 20 หมู่บ้าน มีกำนันซึ่งเลือกตั้งจากผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รับผิดชอบ ห้า หมู่บ้าน ประกอบด้วยบ้านเรือนประมาณ 10 บ้านขึ้นไป มีราษฎรอาศัยประมาณ 100 คน เป็นหน่วยปกครองที่เล็กที่สุด มีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รับผิดชอบ สาม การปกครองส่วนท้องถิ่น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจัดให้มีการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในรูปแบบสุขาภิบาล ซึ่งมีหน้าที่คล้ายเทศบาลในปัจจุบันเป็นครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. 2440 โดยโปรดเกล้า ให้ตราพระราชบัญญัติสุขาภิบาลกรุงเทพ ร.ศ. 116 ขึ้นบังคับใช้ในกรุงเทพ ต่อมาใน ร.ศ. 124 ได้ขยายไปที่ท่าฉลอม ปรากฏว่าดำเนินการผลได้เป็นอย่างดีมาก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติจัดการสุขาภิบาล ร.ศ. 127 ขึ้น โดยแบ่งสุขาภิบาลออกเป็นสองประเภท คือ สุขาภิบาลเมือง และสุขาภิบาลตำบล ท้องถิ่นใดเหมาะสมที่จะจัดตั้งสุขาภิบาลประเภทใด ก็ประกาศตั้งสุขาภิบาลในท้องถิ่นนั้น แม้ว่าการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์จะเป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่พระราชกรณียกิจบางประการของพระมหากษัตริย์ก็ถือได้ว่าเป็นการปูพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่ได้ทรงดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การเลิกทาส ทรงประกาศเลิกทาสเมื่อวันที่ 18 ตุลา พ.ศ. 2417 นโยบายการเลิกทาสของพระองค์ เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียม อันเป็นหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตย สอง การสนับสนุนการศึกษา ทรงจัดตั้งโรงเรียนเพื่อสนับสนุนให้คนไทยได้มีโอกาสเล่าเรียน ศึกษาหาความรู้ ตั้งทุนพระราชทาน ส่งผู้มีความสามารถไปศึกษาต่อต่างประเทศ จากการสนับสนุนการศึกษาอย่างกว้างขวางนี้ นับได้ว่าเป็นรากฐานของการเปลี่ยนแปลงแนวคิดในการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตยในเวลาต่อมา สาม การปฏิรูปการปกครอง ทรงเปิดโอกาสให้ข้าราชการมีส่วนรับผิดชอบในการบริหารมากขึ้น ทรงสนับสนุนการปกครองท้องถิ่นด้วยการจัดตั้งสุขาภิบาล ทำให้ประชาชนธรรมดามีส่วนร่วมและมีโอกาสเรียนรู้ประสบการณ์การบริหารการปกครอง
ค่ะขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียน บันทึกการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนบันทึกลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ และนักเรียนลงวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 คุณครูขอฝากงานแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ